สบายดีทุกคนสบายดีสบายดียามบ่ายๆอากาศดีพี่น้องบ่มีแดดมื้อนี้ เสียงฟ้าฮ้องหึ่มหึ่มว่าซั่น ลิงมาเลาะขายน้ำคือเก่า อ่า พี่น้อง เลาะขายน้ำ เลาะขายน้ำผัดมาพ้อของดีพี่น้องเอ้ยของแซ่บอืมยอดผักขี้เหล็กอ่อนแคมทางพร้อมบ่มีเจ้าของขอในเด้อ ป๊าดหลายต้นสิเก็บหมดบ่ฮู้ฟูฟูฟู ฟูทั้งนั้นก็แม่นยอดอ่อนหมดแถวพู้พี่น้อง ปันพ้อเห็ดปวกโลดบาดนี้ อันนั้นสิเป็นอันผักขี้เหล็กแดงอันนี้ผักขี้เหล็กขาว ผักขี้เหล็กขาวก็แซ่บคือกันถ้าต้มเฮิงๆมันก็จะบ่หืนคือกันทั้งผู้ก็มีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่ลิงขอเก็บก่อนเด้อ ป๊าดหลายพุ่มแฮง สิได้แต่ผักขี้เหล็กกันแล้วมื้อนี้คันแนวนี้ ถ้าแม่ว่าจ่มว่าอยากแกงผักขี้เหล็กคันเห็นแล้วเก็บมานี่เด้อว่าซั่น เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อนคันแนวนี้ อืมฝนตกจื้นขนาด เขาพอดีเขียว ยอดอันเขาเขียว ห้าโมงยังเมือบ่ฮอดเรือนเลยฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก โอ้โอ้โอ้ ฝนตก ทางก็อยากจื้นแหน่จักหน่อยพี่น้อง หลังจากเก็บผักขี้เหล็กแล้วแม่ลิงก็ลงตลาดบ้านหนองบัว ลงไปจอด ชั่วโมงกว่าๆ ฟ้ามืดฟ้าอันนั้นมา ก็เลยเลาะขึ้นมาพี่น้อง นี่ห้าโมงกว่าๆละ แสดงว่าฝนตกแรงเติบทางนี้ น้ำไหลทาง อากาศดีมากเนาะมีบุญ อากาศดีแฮงฝนตกแฮงแฮงแต่คืนพู้นพี่น้อง ใส่อยู่เข่งเข่งเข่งตกลงมาบักแฮง สะพ้องปัจจุบันนี้ยังบ่เซาเด้อ หกโมงเจ็ดโมงก็ยังบ่เซาอยู่ เป็นตาอยากออกไปหาเก็บหอยแท้มีบุญ มีบุญว่าอยากไปเก็บหอยเด้ แม่มันตกมาแห้งอีกแล้วนะ นั่น นั่น อุ้ยหนาวเด้หนาวเด้ หนาวเด้หนาวเด้ เอาดิ
อ้า
จื่นไปเสียงฝน
ใช่ไหม
ถึงจะจะจึงจึงจะ
ระวังกระตกเด้อ
จะจึงจึงจะ
แม่ตกแม่
มีบุญ
มีบุญ
ไอ้มีบุญ
ไอ้บุญตก
ผู้สาวได้ใส่เนาะนี่เนาะเฮ็ดผู้สาวบ่นี่ฮึโหนโหน
ตามอยู่บอก
โหนแล้วแต่สิโหนพุ่น เต้นเต้นแล้วก็เอาขาขึ้นโอน
มีบุญคืองามแท้
โอ้ย แงนมาเบิ่งดูเงยขึ้น เงยขึ้นนะเงยขึ้นเงยขึ้นโอ้ยหน้าใหญ่แท้เด้ หน้าใหญ่ๆดำๆแท้เด้ เงยขึ้น
ไม่เข็ด
เงยขึ้น
มันไม่เข็ดละเต้น
หน้าใหญ่หน้าดำดึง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 กะยาน้องลูกบ่ใส่กะยา
ผู้ชายมากระใส
เช้ามีบุญ
ผู้สาวมีบุญมากระใส
เช้ามีบุญฝนฝน
มากระทงเพชรครับ
เอ้ยจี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 อ่ะเต้นเต้น โดดีดง เต้นเร็ว
ดีดงดีดง หนึ่งสองสามสี่
เออพูดหันหลังใส่เอื้ออีกบ่สน ถ่ายอรรถบ่สน
หนึ่งสองสาม
ถ่ายอรรถของบ่สน
มายิ้มดูมาพี่มายิ้มนี่นี่มายิ้มนี่นี่
อ่ะยิ้มดูแกบอกนะ
ยิ้มยิ้ม
บุญเอ้ย
บุญยิ้ม
บุญยิ้ม บุญยิ้มดูบุญ
บุญยิ้มเก่งดูแม่
อืมยิ้มดูบุญยิ้มดู
เก่ง
เออเบิ่งเบิ่งเนาะเอ้ยถ่ายเอ้ยรักถ่ายน้องโอ้เอ้ยรักถ่ายน้องก็เป็น
งามบ่
เอ้ยรักถ่ายน้อง
งามบ่
รักถ่ายมีบุญ
อายุ
รักถ่ายมีบุญเว้ยเอ้ยนี่ เอ้ยนี่เว้ยรักถ่ายน้องเว้ย
มีบุญงามนะ
เด้
งามบ่
หากระตื่นหากระตื่นนอน สิบ่อยากซื่นปานใด <laughs> ยิ้มแหละเอ้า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 
ยิ้มยิ้มยิ้มเอ้ยดูเลย
เอ้า เอ้าเอ้าพูน โอนชีซ่าก็เป็น โอนชีซ่าโอนชีซ่า โอนชีซ่า
ยิ้มดูยิ้มยิ้ม
เออเออ ดึงดะดึงดึงดะดึงดึงดึงดะดึงดึงเฮ้ยเฮ้ย ดะดึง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 ดะเฮ้ยเฮ้ย ดะดึงดึงดึงดะเฮ้ยเฮ้ย บุญเอ้ย แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ไปนามื้อนี้ ถึกใจแม่ใหญ่แล้วฝนตกนะนี่แม่ใหญ่ออกไปหาปลูกหมักพริก เพิ่นจมอยากไปปลูกหมักพริกเพิ่นว่า เพราะว่าช่วงนี้ ปีแล้วนี่ปลูกตั้งสองร้อยสามร้อยต้นมันมาตายช่วงแดดหว่างเดือนสี่เดือนห้านะพี่น้องเอ้ยแต่เสียดายเท่าใดคุ้มถ้าพ่อปลูก และมันนั้นบ่หลาย ช่วงนี้ไผก็อึดหมักพริกเอาหมักพริกไปทางใดก็ขายได้ขาย ถ้าแม่ไปเก็บมาได้เทื่อละสองถุงสามถุงเฮ็ดถุงละซาวบาทหมด แม่ลิงไปอั่นโบสถ์หม้องนาจารย์น่ะก็ถามหาหมักพริกเนาะแม่ลิงก็เคยไปขาย มื้ออื่นนี่ก็สิไปขายหั้นแหละพี่น้อง ลงตลาดแหน่แล้วก็สิไปขายหั้น ฝนก็คือสิหมดแล้วแหละ เซาแล้วแหละ อย่าตกมาเถาะ <laughs> อย่าตกมาเถาะทางมันเปื้อนลำบาก เนาะมีบุญ ทางมันเปื้อนลำบาก หาเงินยาก อืม อ่ะเต้นดึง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  มานี่ก็ขอลาเด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมีบุญเด้อปะลุงเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย
หา ใจมีบนด้วยนะบ๊าย